A-10 Thunderbolt 2 Close Air Support ที่อันตรายที่สุดในโลก A-10 Thunderbolt 2 หรือที่เรียกกันว่า Warthog เครื่องบินโจมตีของกองทัพสหรัฐ ผลิตโดยบริษัท Fairchild Republic ในปี 1977 อาวุธหลักของ A-10 คือปืนกลความเร็วสูง ขนาด 30 มม GAU-8 Avenger ที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะด้วยอัตราความเร็ว 4,200 นัดต่อนาที ซึ่งสร้างเสียงการโจมตีที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Warthog นอกจากนี้ A-10 ยังติดตั้งอาวุธนำวิถี ขีปนาวุธอากาศสู่พื้น และระเบิดรูปแบบต่างๆ เพื่อกำจัดศัตรู อีกทั้งยังมีความคล่องตัวสูง ด้วยการออกแบบปีกที่ไม่เหมือนใคร และตัวเครื่องที่เคลือบด้วยเกราะไทเทเนียมทำให้มันสามารถเอาตัวรอดจากการยิงอย่างหนักของข้าศึกได้ โดย A-10 Thunderbolt ได้พิสูจน์ความคุ้มค่าของมันในความขัดแย้งต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นสงครามอ่าว หรืออัฟกานิสถาน จนมันถูกขนานนามจากนานาชาติว่าเป็นเครื่องบิน Close Air Support ที่อันตรายที่สุดในโลก